ทำไมลุง Bubbles ถึงย้ายร้าน ในอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ร้านขายอาวุธของลุง Bubbles ได้เปลี่ยนโฉมใหม่ ซึ่งดูกว้างกว่าร้านเดิมที่ลอนดอนเป็นอย่างมาก ร้านเดิมนี่ผมคิดว่าแบบรูหนูนะ คือแบบโคตรแคบอะซึ่งสาเหตุที่ลุงแกต้องย้ายร้านนั้นคือมันจะมาจากบทพูดหนึ่งที่เกมจะสุ่มขึ้นมาเมื่อเรานั้นอยู่แช่ในร้านแกเป็นเวลานาน ซึ่งแกพูดไว้ประมาณนี้ครับ
We had some troubles back in London. I'm sure you've heard of it. But we still have everything in stock. Ah, it's good to be home. I was starting to get tired of London anyways. Thank the Lord I left before it got worse. <clears throat> Sorry, I'll leave you be.
ทำให้เราได้รู้ว่าแกนั้นได้ย้ายมาก่อนที่ลอนดอนนั้นจะเกิดเหตุการณ์ระบาดซะอีก และประโยคที่แกได้บอกว่ากลับบ้านมานั้น ก็เป็นเครื่องยืนยันไว้ว่าร้านใหม่นี้นั้นได้ตั้งอยู่ที่เมกาบ้านเกิดของลุงแกนะครับ เพราะว่าหลังฉากตรงหน้าต่างร้านแกเนี่ยจะมีธงเมกาติดอยู่ และข้อมูล character จาก Guts and Blackpowder Wiki ก็ได้บอกว่าแกนั้นเป็นคนเมกา